สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ทางสถานีวิทยุ คลื่น 98.75 และทางเคเบิลทีวีนราธิวาส วันนี้เป็นรายการพิเศษครับเป็นโครงการ รายการโครงการเวทีสันติประชาธิปไตย ซึ่ง สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา โดยความร่วมมือของยูเซฟนะฮะ เป็นโครงการที่ต้องการให้คนในสังคม ซึ่งมีความขัดแย้งกันเนี่ยได้มีการพูดคุยกันหันหน้าเข้ามาพูดคุยกัน นะครับสังคมไทยวันนี้ มีความแตกแยกในความคิด ทัศนคติต่างๆมันโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งที่จะให้ คนที่มีความเชื่อ ในทัศนคติก็ดีนะครับในอุดมการณ์ก็ดีได้หันหน้าเข้ามาคุยกัน นะครับเพื่อหาทาง แก้ไขปัญหาของประเทศเราใช้ชื่อโครงการนี้ว่าอึดฮึดฟัง เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าเราต้องการให้ ผู้ที่มาพูดมาคุยได้คุยกันอย่างมีสติและก็รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สังคมไทยวันนี้พูดกันคนละครั้ง จำเป็นจะต้องให้ทุกสี ทุกพวกทุกเหล่าเนี่ยมานั่งคุยกันเพื่อรับฟังและก็แก้ไขปัญหาร่วมกัน ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับโครงการนี้ได้จัด เวทีทั้งหมด7เวทีทั่วประเทศ ก็คือที่กรุงเทพมหานคร ที่เชียงใหม่ที่พิษณุโลกที่ขอนแก่น ที่อุบลราชธานี ที่นครศรีธรรมราชและภาคใต้ตอนล่างก็คือที่นราธิวาส สำหรับนราธิวาสเองนั้นเราจัดเวทีทั้งหมด4เวทีนะครับก็คือนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลาซึ่ง เราก็มีประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นใน3จังหวัด4จังหวัดภาคใต้แต่ก่อนที่ผมจะลงมาพูดถึงประเด็นที่เราได้เสวนาใน4จังหวัดภาคใต้ ผมจะให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมได้รับทราบว่า ประเด็นต่างๆนั้น จากการพูดคุยของ องค์กรต่างๆประมาณ60องค์กรเนี่ย เราได้ข้อสรุปว่าการขับเคลื่อน ในการเสวนาเวทีสันติประชาธิปไตยนั้น เราได้กำหนดการขับเคลื่อนออกเป็น4ประเด็น ก็คือประเด็นที่1ความเสมอภาคและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ประเด็นที่ 2 การศึกษาของพลเมือง ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมถกแถลงรัฐธรรมนูญ และประเด็นที่ 4 คือการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับ ส่วนในเวที 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น เราทำกัน 4 จังหวัด 4 ครั้ง ก็คือครั้งที่ 1 ที่จังหวัดนราธิวาสในประเด็นเรื่อง การศึกษาชายแดนใต้กับมิติทางศาสนา สังคมวัฒนธรรม ควรเป็นอย่างไรเพื่อสันติประชาธิปไตย เวทีที่ 2 เราจัดที่จังหวัดยะลา คือรูปแบบการปกครองพิเศษ หนทางสู่สันติภาพ ชายแดนใต้จะเป็นจริงได้แค่ไหน อย่างไรเพื่อลูกหลาน ประเด็นที่ 3 เราได้จัดที่ปัตตานี เรื่องสิทธิตามรัฐธรรมนูญ กับพหุลักษณ์สังคม วัฒนธรรม ควรเป็นอย่างไรในการจัดการความยุติธรรม และประเด็นสุดท้ายที่เราพูดคุยที่จังหวัด สงขลา ก็คือศักดิ์ศรีประชาชนหนทางสู่สันติประชาธิปไตยควรเป็นอย่างไร นี่คือประเด็นต่างๆที่เราได้พูดคุยกัน ใน 4 ครั้งที่จัดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ จากผู้ทรงคุณวุฒิ สองท่านมาร่วมเสวนา ในครั้งนี้ ซึ่งประเด็นที่จะพูดคุยในวันนี้ก็คือ รูปแบบการปกครองท้องถิ่นพิเศษ หนทางสู่สันติภาพชายแดนใต้ จะเป็นจริงได้แค่ไหนอย่างไร เราได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากท่านแรกนะครับ ท่านพลตำรวจตรี จำรูญเด่นอุดมนะครับ ท่านก็เป็นอดีตรองผู้บังคับการ จังหวัดนราธิวาส ท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองนะครับ ปัจจุบันท่านเป็นประธานสถานีวิทยุและโทรทัศน์ ภาษามลายูของสบตนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
ท่านที่สองครับ ท่านดร.อาริพีนเทพลักษณ์ครับ ท่าน ทำงานอยู่ที่สำนักงาน เขตการศึกษาพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดนราธิวาสเขต1ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับท่านอาริพีน
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ครับก่อนที่เราจะนำเข้าสู่ประเด็นต่างๆที่เราจะพูดคุยกันนะฮะ ผมจะให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเนี่ย ไปดูวิดีทัศน์ก่อนนะฮะซึ่งเป็นวิดีทัศน์ที่โครงการสันติประชาธิปไตย ได้จัดทำขึ้น เพื่อ นำท่านสู่ การเสวนาในครั้งนี้ครับเชิญชมครับ
ณลุ่มน้ำแห่งหนึ่ง เหล่าเรือน้อยใหญ่ ต่างก็วุ่นวายกับการแล่นไปข้างหน้า บ้างก็ทุลักทุเล บ้างก็ช้าอืดอาด บ้างก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว
เราไปแบบชิวๆสบาย
ๆไปเลยมุ่งหน้าสู่แม่น้ำสายใหญ่ เฮ้ยนี่เรือเกยตื้นแล้วทำไมอยู่บนหัวเรือทำไมล่ะคิดว่าตัวเองเป็นโรสละฮะเธอน่ะผิดเธอต้องรับผิดชอบนะ
จะล่มแล้ว
บ้าจริงถ้าเธอไม่ยืนหัวเรือเรือก็ไปชนหินสองครอกแล้วเธอต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
ไม่ได้
เธอต้องรับผิดชอบ
หยุดเถียงกันเถอะล่มแล้ว
ดูดิเอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ยฮะ เรือลากจูงแค่ลำเดียวพ่วงมาซะเพียบเลยมันจะรอดไหมเนี่ย
หน้าที่ลากก็ลากไปสิฉันไม่สนนะฉันตามอย่างเดียว
แล้วเมื่อไหร่จะถึงเป้าหมายล่ะ
เป็นหน้าที่คุณต้องลากไป
โอ้โห ผมว่ามันควรจะไปทางขวามากกว่านะต้องทางขวาสิทางขวาน่ะถูกอยู่แล้วอะถ้าคุณเชื่อผมซะมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก คุณหัดฟังคนอื่นบ้างสิเพราะว่าคุณน่ะดื้อแพ่งไม่ยอมฟังใครมันถึงได้เป็นอย่างนี้ไง
อยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนเลย อินนี่บึดจำบึดจำบึดจำบึดฮัชชา
บึดจำบึดจำบึดจำบึดฮัชชา
ไปให้เร็วๆเลย
บึดจำบึด
ไปแล้ว
ดูสิเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้วคุณไม่ยอมฟังผมบ้างเลยอะถ้าคุณฟังผมแต่แรกมันก็ไม่มีปัญหาอย่างนี้หรอกป่านนี้เราคงจะไปถึงเป้าหมายนานแล้ว
ผมอ้าอยู่
เกิดอะไรขึ้นในสังคมไทย
การเมืองอะเหรอฮะ วุ่นวายเยอะแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายเยอะ
เบื่อสิ คือมันมีผลน่ะต่อความเป็นอยู่กับการดำรงชีวิตของเราอ่ะ
ก็มีความขัดแย้งกันอยู่ดูข่าวดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สบายใจไม่มีความสุขที่เห็น ประชาชนของประเทศแบ่งเป็นสองฝ่าย
วันนี้ช่องว่างระหว่างชนชั้นรายได้ของประชาชนเราห่างกันฟ้ากับเหว
เป็นเรื่องของกลุ่มการเมืองนี่แหละ ที่เขาก็ แสวงหาอำนาจกัน
เป็นปัญหาความขัดแย้งในข้อมูลความคิดความเชื่อการเลือกข้าง
เพราะแกนะไม่เคยเชื่อฉันเลย
ทำไมอ่ะถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัวมันก็ไม่เกิดปัญหาอย่างนี้หรอก
เราจะเป็นเรือกันเชียงได้อย่างไร ถ้าเรายังไม่ฟังกันและกัน
ตัวเองก่อน
ก็มีแต่พังพังและพังเพราะเราไม่ฟังกันและกัน
เราจัดทำโครงการชื่อว่าสันติประชาธิปไตย สันติประชาธิปไตยคือเป้าหมาย อยากเห็นสังคมการเมืองไทยเป็นประชาธิปไตยและมีสันติสุขคนเห็นต่างกันมาคุยกันขอให้รับฟังซึ่งกันและกันอย่างอดทนหนักแน่นและตั้งใจ
ได้เวลา หันหน้าเข้าหากัน ได้เวลาฟังกันมากขึ้น ได้เวลาอึดฮึดฟัง
เพราะต่างคนยึดมั่นถือมั่นกับข้อมูลของตัวเอง ไม่ได้เปิดใจฟังข้อมูลของฝั่งตรงข้ามเลย ผมต้องการความจริง โต้เถียงถกเถียงด้วยความจริงด้วยปัญญา
การลดละเลิกคำพูดที่สร้างความเกลียดชังหรือเรียกร้องให้มีการกระทำรุนแรงหรือดูถูกศักดิ์ศรีผู้อื่นเนี่ย น่าจะเป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทย
วันนี้เราบอกว่าจะมาคุยกันสันติประชาธิปไตยมันมีธรรมาภิบาลหรือยัง
บ่ต้องเว้าหรอกครับเรื่องสี ครับผมเกิดก่อนสีนั่นอีกครับผมบ่ต้องเว้าครับเขาอยู่ร่วมกันเขาเป็นคนไทยครับพี่น้องสำคัญคือพี่คือน้องเนี่ยครับต้องร่วมกันครับ อย่าฝากผู้นั้นผู้นี้มันเบิดสมัยแล้วต้องเฮ็ดเลยครับแค่นี้ครับผมครับ
สันติประชาธิปไตยเป็นโครงการ ที่เราจะรับฟังซึ่งกันและกันอย่างฉันมิตร แต่ไม่ใช่พูดไปเรื่อยๆฟังกันไปเรื่อยๆจำเป็นจะต้อง สร้างเครือข่ายสร้างบุคคลสร้างคนที่สนใจในเรื่องคล้ายๆกันเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงสังคม
เมื่อความขัดแย้งน้อยลง เราจะไม่เป็นเรืออับปาง
จบแล้วจบ
เรารักกันแล้วไม่ล่ม
ไม่เป็นเรือพ่วงที่ช้าอืดอาด
ไม่อืดอาดแล้วเราแล่นฉิวเลย
ไม่เป็นเรือในหนองที่พายวนไปวนมา
เราออกจากหนองน้ำได้แล้วเราไม่วนแล้ว
ดี
แต่เราจะเป็นเรือกรรเชียงที่มุ่งหน้าไปยังจุดหมายร่วมกัน
มุ่งไปสู่แม่น้ำสายประชาคมโลกกันเถอะ
แม่ถ้าฟังคุณแต่แรกผมก็ดีไปแล้ว
ผมก็ควรจะฟังคุณด้วยนะ
นั่นน่ะสินะไปเถอะไป
ไปฟังกัน
จากวิดีทัศน์นะครับเราจะเห็นว่าสังคมไทยมีความขัดแย้งสูงมาก เห็นว่าการพายเรือเนี่ยใช่ไหมฮะบาง ไม่ได้ช่วยกันพายแล้วมือไม่พายแล้วเอาเท้าราน้ำใช่ไหมครับสังคมมีความ ขัดแย้งกัน แล้วก็มันส่งผลต่อการพัฒนาประเทศชาติด้วย ทีนี้ก็อยากถามท่านทั้งสองเลยครับว่า จากความวุ่นวายทั้งหลายเนี่ย ระดับประเทศแต่บ้านเราก็วุ่นวายครับท่าน บ้านเราก็วุ่นวายแต่นี่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วก็มีแนวคิดหนึ่งว่า เราควรจะจัดการตัวเองดีไหม นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่เราเปิดตัวตั้งแต่แรกว่าเราจะพูดคุยเรื่องรูปแบบการปกครองท้องถิ่นพิเศษ หนทางสู่สันติภาพชายแดนใต้จะเป็นจริงได้แค่ไหนอย่างไร นะฮะถ้าเรามองว่าการปกครองตนเองเนี่ยหรือการเอารูปแบบพิเศษเข้ามาปกครองแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ขออนุญาตคำถามนี้ไปที่ท่านดร.อดิพินก่อนนะเชิญครับ
ครับ
ประเด็นของการปกครองรูปแบบพิเศษ หรือการปกครองส่วนท้องถิ่นแบบกระจายอำนาจเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็เราต้องย้อนกลับไปถึงประเด็นของการเมืองการปกครองบ้านเรานะครับ หรือประเทศเราก็แล้วแต่ การปกครองรูปแบบพิเศษ หรือการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนี่มันก็คือมาจากรัฐธรรมนูญหมายความว่าเรื่องนี้รัฐธรรมนูญให้สิทธิ์แก่ประชาชน
ครับ
ที่จะใช้การปกครองแบบนี้ได้โดยผ่านทางรัฐสภาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเรื่องการเมืองการปกครองตัวนี้รัฐธรรมนูญได้ให้สิ่งเหล่านี้ไว้แล้วยังให้ไว้แล้ว
ให้เวลา
นะผมอยากจะสนับสนุนในประเด็นหนึ่งที่ว่าโดยปกติเนี่ย ในแนวการเมืองการปกครองของอิสลามเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะที่อีกลักษณะหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราตอบคำถามได้ว่า การเมืองการปกครองที่ใกล้เคียงกับแนวทางอิสลามมากที่สุดก็คือระบอบประชาธิปไตยนี่แหละครับเพราะระบอบประชาธิปไตยนี้จะต้องร่างรัฐธรรมนูญของรัฐขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุน หรือว่าเป็นแม่บทในการปกครองประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญก็ให้สิทธิ์เรื่องนี้มันก็จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเพราะเราจะเห็นว่ารูปแบบการปกครองเป็นแบบนี้ได้นะ
อืม
แล้วก็สิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยมันก็จะสืบเนื่องต่อไปจากรัฐธรรมนูญนี้ เป็นไปได้หรือเปล่าในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องถามกันหลายฝ่ายแต่สำหรับพี่น้องประชาชนที่นี่องค์กรที่นี่วันนี้เราอยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาในเบื้องต้นนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม ครับ ท่าน ผู้การนะครับ ท่านคิดว่าการปกครองรูปแบบพิเศษเนี่ย ถ้ามองรัฐธรรมนูญเนี่ย เปิดช่องไหมครับ
คือตามกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับเป็นรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2550 ตามมาตรา 78 อนุมาตรา 3 เนี่ยชัดเจนเลยครับ รัฐจะต้องให้มีการปกครอง รูปแบบกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นสามารถบริหารจัดการตนเองได้ ตามมาตรา 78 เนี่ยเป็นเรื่องที่ชัดเจนที่สุดเป็นหน้าที่ของรัฐจะต้องให้ มีการปกครองท้องถิ่น
ครับ
เพื่อให้ท้องถิ่นจัดการปัญหาของตนเองแต่ว่าจนกระทั่งวันนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญออกมา5 ปีแล้วเนี่ย
อืม
รัฐยังไม่ได้เปิดโอกาสตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐไม่เปิดโอกาสเป็นหน้าที่ของประชาชนต้องเรียกร้อง
ครับ
เพราะว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญอีกเช่นกัน ประชาชนไม่น้อยกว่า 10,000 ชื่อเนี่ยสามารถที่จะร่วมกันร่างกฎหมายเสนอรัฐสภาได้ เพราะงั้นเมื่อรัฐไม่ให้ประชาชนต้องร้องขอ
อืม
ปัจจุบันนี้กระแสการร้องขอเขตปกครองพิเศษก็ดีร้องขอในการจัดการตนเองก็ดีหรือการกระจายอำนาจก็ดีมันเสียงดังกระหึ่มทั่วประเทศไทยหมดแล้ว เป็นหน้าที่ของรัฐจะต้องดำเนินการตามกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ถูกจังหวะถูก เหมาะจังหวะเหมาะพอดีที่เรามาคุยเรื่องนี้ว่าการปกครองท้องถิ่นแบบพิเศษรัฐจะต้องเร่งกระทำไม่ใช่รอให้รัฐบาลประชาชนเรียกร้องฝ่ายเดียวก็ต้องไปด้วยกัน
ครับ
อันนี้เป็นแนวคิดของผม
ครับทีนี้ถามอีกนิดหนึ่งว่าการปกครองพิเศษมันมีเยอะนะท่าน มีตั้งแต่การจัดการตนเอง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
การปกครองตนเองการจัดการตนเอง
การปกครองตนการจัดการตนเอง
การกระจายอำนาจ
การมันมีเยอะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีข้อโต้แย้งว่า
สู่ท้องถิ่น
ก็กระจายอำนาจอยู่แล้วเนี่ย
อืม
อบจก็มี อบตก็มีเทศบาลก็มี
อืม คือการปกครองแบบท้องถิ่นปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้จอดโจทย์ไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหาของประชาชนอย่างแท้จริง
ก็กระจายอำนาจอยู่แล้ว อืม
เอาผมดูง่ายๆว่าการปกครองท้องถิ่นแบบ การที่มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดีมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัดก็ดีผมอยากถามว่าประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมไหม หลังจากการเลือกตั้งเสร็จประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการพัฒนาท้องถิ่นได้ไหม ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะพิจารณาอนุมัติงบประมาณออกมาใช้จ่ายได้ไหมไม่ใช่ฮะ อันนั้นเป็นเพียงรูปแบบ แต่ว่าความจริงในเนื้อหาสาระไม่ได้เป็นการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเป็นเพียงแก่การเลือกตั้งเท่านั้นเองหลังจากเลือกตั้งเสร็จ4 นาทีประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์ละ เหมือนสิทธิในการกระจายทรัพยากรก็ดีจัดสรรทรัพยากรก็ดียังคงอยู่ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่ามาจากไหนล่ะครับผู้ว่าการจังหวัดก็มาจากส่วนกลางบรรจุลงมาสู่ภูมิภาค
อืม ครับ
อำนาจการตัดสินใจในการพัฒนาท้องถิ่นอำนาจการจัดสรรทรัพยากรไม่ว่างบประมาณก็ดีเป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนภูมิภาค เพราะฉะนั้นเราบอกว่าการเลือกตั้งนายกอบจก็ดีสภาองค์กรท้องถิ่นก็ดีนายกอบตนั่นคือกระจายอำนาจไม่ใช่มันเป็นเพียงรูปแบบการกระจายไม่ใช่การกระจายอำนาจเป็นเพียงรูปแบบการปกครองรูปแบบหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นการกระจายอำนาจเพื่อให้ประชาชนได้มีอำนาจในการตัดสินใจตัดสินปัญหาของตัวเองเลย
คือถ้าจะมองว่า
ไม่ใช่ฮะ
มันยังคานอำนาจกันอยู่ระหว่างส่วนกลาง
ใช่ฮะ ใช่
กับ การปกครองส่วนท้องถิ่นใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
ทีนี้ถ้าผมสรุปประเด็นเมื่อกี้ก็คือว่า เราต้องการตัดใช่ไหมตัดส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคไม่ใช่ส่วนกลางฮะส่วนภูมิภาคออกใช่ไหม
อืม
ผู้ว่าเนี่ยเป็นหัวหน้าส่วนจากภูมิภาคใช่ไหมครับเราต้องการตัดส่วนภูมิภาคออกเลยและให้มีส่วนท้องถิ่นเพียวๆเลยใช่ไหมครับถ้าฟังแนวคิดอย่างนี้ถ้าท่าน
อืม ครับ
คือในเรื่องของการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเนี่ยนะจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญก็ให้ช่องทางเอาไว้
อืม
ส่วนการปกครองส่วนกลางส่วนภูมิภาคก็รัฐธรรมนูญก็ให้ทางเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ
เราใช้การปกครองแบบที่มีส่วนกลางเข้ามานานมากแล้ว
อืม อืม
ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เรามาตั้งองค์กรสปต.ขึ้นมาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้
อืม
หน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมเข้ามาก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ในทุกมิติทั้งสังคมเศรษฐกิจการเมืองการศึกษาและวัฒนธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยปัญหามันเกิดจากมีอะไรล่ะเขาเรียกว่าขบวนการหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ที่ถ้าเราย้อนกลับไปนิดหนึ่งนี่นะครับเราย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าในสังคมที่นี่ปัญหามันวุ่นวายอยู่ว่ามันมีหลายปัญหาเลยนะที่เราแก้กันไม่ตก
ครับ
คนมุสลิมเองเนี่ยในแง่การเมืองการปกครองนี่ก็ยังมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มอนุรักษ์นิยมเดิมใช่ไหมครับเขาก็ไม่ต้องการสันติภาพไม่ต้องการสันติไม่เขาต้องการแต่อะไรล่ะ อิสรภาพของเขาคืนมาใช่ไหมครับแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับก็จะมองมิตินี้ในเชิงของประชาธิปไตยเขาต้องการเอาละทุกคนอยากจะคนรุ่นใหม่คนอีกกลุ่มหนึ่งนี่จะมองว่าทำยังไงให้เขาได้ประชาธิปไตยประเทศให้รัฐธรรมนูญให้แต่วิธีการใช้การเมืองการปกครองมาปกครองเนี่ยไม่ได้เดินในแนวทางประชาธิปไตยการละเมิดสิทธิมนุษยชนการที่ถูกทอดทิ้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม
อืม ครับ อืม อืม
มากมายเพราะฉะนั้นรูปแบบเดิมที่มีอยู่แก้ปัญหากันมายาวนานเนี่ยนะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ลงตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการหนึ่งที่รัฐธรรมนูญให้ช่องทางก็คือว่า
อืม
ให้เขาปกครองในรูปแบบที่พิเศษหน่อยได้ไหมไม่ใช่ว่าไม่มีมันมีแล้วที่กรุงเทพมหานคร
ใช่ครับ
วันนี้ก็มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนั้นตัวอย่างตรงนั้นมาดูตรงนี้ว่าถ้าเราจะทำอย่างนั้นที่นี่มันจะดีขึ้นไหม
อืม
อย่างที่ท่านพูดเมื่อกี้ว่า
อืม
มันจะสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนเพราะมิตินี้มันจะเป็นตัวที่จะแก้ปัญหาในทุกมิติซึ่งเราจะพูดต่อไปนะครับแต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ว่า รูปแบบการปกครองหรือวิธีการปกครองนี่แหละเป็นแม่บทของการที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคม
อืม
นะครับอันนี้คือแม่บทที่ผ่านมานั้นมันใหญ่เกินไปตัวแทนที่ลงมาในฐานะผู้ว่าหรือนายอำเภอนี้ไม่สามารถตอบสนองความต้องการตรงตามความต้องการที่มีความหลากหลายมีความแตกต่างที่นี้ได้เลย
ครับ
นะครับ
คือรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทฤษฎีนี้เราก็ทราบอยู่แล้วนะครับ
อืม
ประธานาธิบดีอเมริกันเขาบอกว่าการปกครองแบบประชาธิปไตยนั้นก็คือหนึ่งมาจากประชาชน
ประชาชน
นะฮะของประชาชนเพื่อประชาชนใช่ไหมฮะแต่ทุกวันนี้ประชาธิปไตยประเทศไทยเนี่ยผมจะทราบว่ามาจากประชาชนจริงหรือไม่
ครับ
เอ้าคุณมีหน้าที่เลือกสสขึ้นไปอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรคุณมีอำนาจที่จะจัดตั้งรัฐบาลของตัวเองได้ไหมมันเป็นเรื่องของการยกมือของสสใช่ไหม ใช่ไหมฮะและรัฐบาลเมื่อได้นายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็แต่งตั้งรัฐมนตรีโดยมาจากประชาชนนะไม่ใช่ฮะ อันนี้เป็นเรื่องของที่ว่ามันไม่ใช่มาจากประชาชนเพราะงั้นเมื่อไม่ได้มาจากประชาชนมันก็การเมืองปัจจุบันก็การเมืองของพรรคการเมือง ถูกไหมฮะเพราะงั้นมันไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องประชาธิปไตยของการมีส่วนร่วมของประชาชนหรือการเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนนี่คือการว่าประชาธิปไตยที่มันเพียงเพราะว่าไม่ถึงครึ่งใบด้วยซ้ำผมว่างั้นนะ
ครับ
ผมขอเพิ่มประเด็นท่านพิธีกรครับเมื่อกี้ผมพูดว่าในสังคมมุสลิมตรงนี้ที่เกิดปัญหาความขัดแย้งเนี่ยสังคมมีสองกลุ่มเหมือนกันคือกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มหนึ่ง
ก็ ครับเชิญครับ อืม อืม ครับ
ที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนว่างั้นเถอะนะแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มแนวก้าวหน้าหรือแนวประชาธิปไตย
อืม
ที่กำลังพูดคุยหาแนวทางกันอยู่เนี่ย แนวคิดทางการเมืองสองแนวคิดนี้ถ้าบนทฤษฎีทางการเมืองถือว่าไม่มีใครผิดหรอกก็ใครเดินทางไหนก็เดินกันไป
ครับ
นะครับแต่ทางแนวทางที่เรากำลังคุยกันนี้เป็นแนวทางที่แนวทางของประชาธิปไตยที่เราอยากได้เส้นทางนี้เส้นทางที่ทำอย่างไรให้เกิดประชาธิปไตยมีรัฐธรรมนูญรองรับและเราจะมาเดินบนเส้นทางนี้กันอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราอยากได้
ก็ กำลัง มันนะครับแต่จำเป็นต้องเบรกก่อนนะครับก็สรุปตรงนี้ก็คือว่าท่านทั้งสองก็เห็นด้วยเพราะถือว่า มันก็ยาตัวใหม่ตัวหนึ่งเพื่อยาตัวอื่นเราลองมาหมดแล้วใช่ไหมครับ เสมือนว่าการปกครองท้องถิ่นแบบพิเศษเนี่ย เป็นยาขนานใหม่ ที่จะมาแก้ปัญหาความสันติสุขหรือสันติภาพบ้านเราได้
เป็นวิธีการหนึ่ง
เป็นวิธีการหนึ่งนะครับงั้นใน เบรกแรกนี้นะครับ เราจะพักก่อนแล้วก็เข้าสู่เบรกที่2เนี่ย ผมจะนำเรียนท่านทั้งสองว่าการปกครองรูปแบบพิเศษเนี่ย ท่านคิดว่ามันจะไปตอบโจทย์ ความต้องการของสังคมในเรื่องของแก้ปัญหาของสังคมได้หรือไม่ นะครับเพราะว่าวันนี้สังคมเราต้องยอมรับความจริงว่ามี เข้าขั้นที่ว่าเสื่อมโทรมมากทุกๆด้านเพราะในประเด็นนี้เราจะคุยในเบรก2ครับ